แน่นอนนี่คือโน้ตวิดีโอสำหรับ YouTube เกี่ยวกับ 2026 Mercedes C-Class ความยาวประมาณ 800 คำพร้อมการแนะนำช่องคาอัปเดตและการชักชวนให้กดติดตามในตอนท้ายในภาษาไทย ยินดีต้อนรับสู่ช่องคาอัปเดตแหล่งรวมข้อมูลข่าวสารรถยนต์รุ่นใหม่ รถยนต์หรูรถยนต์ไฟฟ้าและรถยนต์สุดล้ำจากทั่วโลก ถ้าคุณชื่นชอบรถยนต์และต้องการอัปเดตข้อมูลใหม่ๆก่อนใครอย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้เลยนะครับ วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับรถยนต์หรูรุ่นใหม่ล่าสุดจากค่ายดาว3แฉก นั่นคือ 2026 Mercedes C-Class รถยนต์ซีดานระดับพรีเมียมที่มาพร้อมการออกแบบใหม่ เทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่ดียิ่งขึ้น ซึ่งจะเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าจับตามองของผู้ที่กำลังมองหารถหรูที่ทั้งมีสไตล์และขับขี่ได้ดีเยี่ยม เริ่มจากรูปลักษณ์ภายนอกของ 2026 C-Class ได้รับการปรับโฉมใหม่ให้ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้น ไฟหน้า LED ดีไซน์เพรียวบางพร้อมเทคโนโลยี digital light ที่สามารถปรับแสงไฟอัตโนมัติตามสภาพถนน เส้นสายตัวถังคมชัดไฟท้ายทรงใหม่ที่ดูหรูหราและดุดันมากขึ้น กระจังหน้าแบบใหม่ที่สื่อถึงความสปอร์ตพร้อมโลโก้ดาวเบนซ์ขนาดใหญ่ ตอบโจทย์ทั้งความสวยงามและความโดดเด่นบนท้องถนน ในส่วนของห้องโดยสาร Mercedes ยังคงความหรูหราไว้เต็มเปี่ยมแต่เพิ่มเทคโนโลยีมากยิ่งขึ้น แผงคอนโซลกลางมาพร้อมหน้าจอสัมผัสแนวตั้งขนาดใหญ่ถึง 12.3 นิ้วทำงานร่วมกับระบบปฏิบัติการ MBUX รุ่นใหม่ที่ตอบสนองเร็วขึ้น และสามารถควบคุมผ่านเสียงได้แม่นยำยิ่งขึ้น หน้าปัดดิจิทัลขนาด 11.9 นิ้วที่สามารถปรับรูปแบบการแสดงผลได้หลากหลาย เบาะนั่งหุ้มหนังแท้ปรับไฟฟ้าพร้อมฟังก์ชันจดจำตำแหน่งเบาะหลังมีพื้นที่กว้างขึ้น และให้ความรู้สึกนั่งสบายมากกว่ารุ่นก่อน ทางด้านเครื่องยนต์ 2026 C-Class มีตัวเลือกหลากหลาย ตั้งแต่เครื่องยนต์เบนซินไมล์ไฮบริดแบบ 4 สูบขนาด 2.0 ลิตรให้กำลังสูงสุดประมาณ 255 แรงม้าพร้อมเทคโนโลยี EQ Boost ที่ช่วยให้การเร่งแซงและการออกตัวทำได้อย่างนุ่มนวล อีกทั้งยังมีรุ่น Plug-in Hybrid สำหรับผู้ที่ต้องการความประหยัดและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม โดยสามารถวิ่งด้วยโหมดไฟฟ้าล้วนได้ระยะทางมากกว่า 100 กิโลเมตรต่อการชาร์จ 1 ครั้ง ระบบเกียร์อัตโนมัติ 9 สปีดถูกปรับปรุงให้เปลี่ยนเกียร์ได้อย่างแม่นยำและนุ่มนวลมากขึ้น ช่วงล่างของรถถูกออกแบบใหม่ให้เน้นความสบายในการขับขี่แต่ยังคงความแม่นยำในการควบคุม โดยมีระบบกันสะเทือนแบบถุงลม Air Suspension สำหรับรุ่นสูงสุดซึ่งสามารถปรับความสูงของตัวรถตามความต้องการ และยังมีระบบเลี้ยวล้อหลัง Rear AXL Steering ที่ช่วยให้รถมีวงเลี้ยวแคบลงและเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ในความเร็วสูง ฟีเจอร์ความปลอดภัยในรุ่นนี้ก็ยังคงอัดแน่นเช่นเคยด้วยระบบช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถกล้อง 360 องศา ระบบเตือนจุดอับสายตา และถุงลมนิรภัยรอบคันพร้อมระบบช่วยจอดอัตโนมัติที่สามารถควบคุมทั้งการเข้าและออกจากช่องจอดได้อย่างแม่นยำ นอกจากนี้ 2026 Mercedes C-Class ยังเน้นเรื่องขององค์การเชื่อมต่อที่ทันสมัยด้วยระบบเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนแบบไร้สายทั้ง Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงจาก Burmester ที่ให้คุณภาพเสียงระดับพรีเมียมสำหรับผู้ที่รักในเสียงดนตรี สิ่งที่น่าสนใจอีกอย่างคือการออกแบบให้ตัวรถมีน้ำหนักเบาลงและมีค่าต้านลมน้อยลง ทำให้สามารถเพิ่มอัตราเร่งลดอัตราการใช้พลังงานและให้ความรู้สึกในการขับขี่ที่มั่นคงยิ่งขึ้น ถือเป็นการปรับปรุงทั้งด้านดีไซน์และประสิทธิภาพที่สอดคล้องกันอย่างลงตัว สำหรับผู้ที่กำลังมองหารถหรูระดับกลางที่ตอบโจทย์ทั้งเรื่องดีไซน์ เทคโนโลยีและสมรรถนะการขับขี่ Mercedes C-Class รุ่นปี 2026 นี้คือคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้ามอย่างแน่นอน หากคุณชอบวิดีโอนี้และอยากอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับรถยนต์รุ่นใหม่จากทั่วโลกแบบนี้อีก อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญกดติดตามช่องคาอัปเดตของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดการรีวิวรถรุ่นใหม่ที่เราจะนำเสนอในครั้งต่อไป ขอบคุณที่รับชมครับ